ถ่ายแล้วเนี่ย
อ้าวมีหลักฐานเนาะ
เอาไม่ต้องทำหรอกไม่เห็นมึงไอ้เบสโอ้
คู่นี้เสร็จคู่เรา
ตุ้มเดี๋ยว
ไม่เห็นไอ้ตูมด้วยเห็นไหมเห็นไอ้นู้นแต่ไอ้นู้นมันไอ้นู้นก็อยู่
ถ่ายแล้วเหรอ
นั่งลงมึงอ่ะ
กูนั่งแล้ว
นั่งดี
ไอ้พอตายอ่ะ
เห็นนะ ทำนี้ได้
ไอ้พอตายอ่ะ
4 นาทีแล้ววิ่ง
มันไม่เคยกินเลย
บอกไม่บอก
จาระ
อีกนิดเดียวจะลง
อืม
รู้แล้วน่ะ
อยู่ห้องคอมมันกินตาย
ก็ไปใส่ดิ ไปใส่ดิ เอาไอ้โอมลงกล้อง
มันเห็นรองเท้าไอ้โอม
เห็นเท้าเอง ขึ้นมาตามกล้องเลย มันไม่เห็นกูหรอก
อืม
มาดมกล้องดูดมใกล้ๆมันเป็นรถจะชัด โอ้ทำไมต้องอยากถ่ายรูป ได้เวลาแล้ว โอ้ยให้ปุ๊บเปิดห้าปุ๊บ ลงใส่หน้า
ต้องเห็นมึงนะเว้ย
ไม่รู้เหรอ กินน้ำอยู่
โอ้ยบังเอิญมีหมาคลานมาข้างหลังว่ะ
อย่ามองพี่เองมาอยู่ข้างหลังนี่
ใช่เวรกู
อาจารย์เริ่มมาถ้ามดขึ้นก็เป็นตัวเอง
มาก็จะจอมา
คนเหลือได้คนเหลือ ใคร
คนนี้เจ๊ผมว่า
คนนี้ไม่พูดอะไรเลย
ไป
พูดเลยเอ๊ะ
นี่มึงไม่ได้พูดเหรอ
เออ มึงก็ไม่ได้พูดนะหมอ
ใครมีหูฟังมั้ง นั่งหูฟังละ ตู้ตรอง เอ้ยฟังล่างนั่งกันมาล่าง
ไม่มีสัตว์ เคยไอ้เลย ลองเคยไอ้เลย ลองเคยไอ้เลย
จามอน จามอน พอแล้วพอแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครูหมีด้วยนะคะ
กิน
บ๊ายบาย
จอดเอาไปกินปะ